ยินดีต้อนรับกลับสู่ Motor Road Review ที่นี่คือสถานที่ที่รถยนต์มีชีวิตจริง ๆ ตั้งแต่ความเร็วไปจนถึงสไตล์ ตั้งแต่ความหรูหราไปจนถึงพลังเรารีวิวให้ครบทุกอย่างเอาแล้วออกสู่ถนนแล้วเริ่มต้นการเดินทางของเราวันนี้กันเลย วันนี้ผมพาทุกคนมาพบกับสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นการปฏิวัติวงการยานยนต์ที่แท้จริง Lamborghini Motorhome ปี สองพันยี่สิบหก ยานยนต์ที่ไม่ใช่แค่รถแต่เป็นการผสมผสานระหว่างซูเปอร์คาร์ในฝันกับบ้านเคลื่อนที่ที่หรูหราเหนือระดับ ทุกอย่างที่ Lamborghini เคยสร้างขึ้นมาเพื่อความเร็วความเร้าใจและความเป็นเอกลักษณ์วันนี้พวกเขายกระดับไปอีกขั้นให้มันกลายเป็นบ้านบนล้อที่ทั้งหรูหราและแรงในเวลาเดียวกัน เริ่มกันที่การออกแบบภายนอก Lamborghini Motorhome สองพันยี่สิบหก ยังคงรักษา ดี เอ็น เอ ของ Lamborghini ไว้อย่างครบถ้วนเส้นสายที่เฉียบคมไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์ Y-shape ที่เป็นเอกลักษณ์กระจังหน้าแบบ Aggressive ที่บ่งบอกถึงพลังภายในบอดี้ถูกออกแบบด้วยคาร์บอนไฟเบอร์ผสมอลูมิเนียมเพื่อลดน้ำหนัก แม้ว่ามันจะเป็นมอเตอร์โฮมขนาดใหญ่แต่ยังคงความปราดเปรียวเหมือนซูเปอร์คาร์ เส้นด้านข้างถูกออกแบบให้ลู่ลมตามหลักอากาศพลศาสตร์ สปอยเลอร์หลังไม่ใช่แค่เพื่อความสวยงาม แต่ยังช่วยเสริมแรงกดและเพิ่มการทรงตัวเวลาขับที่ความเร็วสูง ล้ออัลลอยขนาดใหญ่พร้อมลายใหม่พิเศษสำหรับรุ่นนี้ ยิ่งมองยิ่งรู้สึกว่านี่ไม่ใช่แค่มอเตอร์โฮมธรรมดาแต่เป็น Lamborghini ที่ซ่อนวิญญาณซูเปอร์คาร์เอาไว้ เมื่อเดินเข้ามาภายในห้องโดยสาร นี่คือจุดที่ทำให้ Lamborghini Motorhome สองพันยี่สิบหก แตกต่างอย่างแท้จริงห้องโดยสารถูกออกแบบให้เป็นบ้านหรูเคลื่อนที่ พื้นที่ภายในใช้วัสดุชั้นสูงอัลกันตาราหนังแท้และคาร์บอนไฟเบอร์ถูกจัดวางอย่างมีศิลปะการออกแบบยึดหลักหรูหราและความสะดวกสบายเต็มรูปแบบ ห้องนั่งเล่นถูกจัดวางเหมือนเลานอของโรงแรม ห้า ดาวเบาะนั่งแบบ captain seat ที่สามารถหมุนรอบได้มาพร้อมระบบนวดและปรับอุณหภูมิ ระบบไฟ ambient light ปรับได้หลายโทนสร้างบรรยากาศได้ทั้งโรแมนติกและสปอร์ต ห้องครัวขนาดเล็กแต่ครบครันด้วยอุปกรณ์ทันสมัย เตาไฟฟ้าเตาอบตู้เย็นดีไซน์ล้ำสมัยทุกอย่างออกแบบให้เข้ากับสไตล์ Lamborghini ส่วนห้องนอนนั้นเรียกได้ว่าหรูหราไม่แพ้โรงแรมระดับพรีเมียม เตียงขนาด king size พร้อมระบบปรับไฟฟ้า ที วี โอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในผนังพื้นที่เก็บของซ่อนอยู่รอบด้านอย่างชาญฉลาด และยังมีห้องน้ำที่ใช้กระจกนิรภัยพร้อมระบบฝักบัว rain shower ที่ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในสปาส่วนตัว ภายในทุกจุดยังคงคุมโทน Lamborghini ทั้งสีดำตัดด้วยเส้นสีเหลืองหรือเขียวนีออน signature ของค่าย ในส่วนของเทคโนโลยีการขับขี่ Lamborghini ไม่เคยทำให้ผิดหวังมอเตอร์โฮมรุ่นนี้มาพร้อมกับขุมพลังไฮบริด วี สิบสอง Turbo ที่ได้รับการปรับแต่งพิเศษกำลังสูงสุดกว่า หนึ่งพัน แรงม้าระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ Dual Clutch แปด Speed ช่วยให้การขับเคลื่อนลื่นไหลและตอบสนองอย่างฉับไว ถึงแม้มันจะมีน้ำหนักมากกว่า ห้า ตันแต่สามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง สี่จุดเก้า วินาที ซึ่งถือว่าเร็วอย่างเหลือเชื่อสำหรับมอเตอร์โฮมขนาดนี้ความเร็วสูงสุดถูกจำกัดไว้ที่ สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อความปลอดภัย และแน่นอนว่ามีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะที่ปรับแรงบิดตามสภาพถนน ทำให้ไม่ว่าคุณจะขับบนทางหลวงหรือเส้นทางภูเขาก็มั่นใจได้เต็มที่ ระบบกันสะเทือนแบบ Adaptive Air Suspension ทำงานร่วมกับกล้องสแกนพื้นถนนล่วงหน้า ทำให้การขับเคลื่อนนุ่มนวลและมั่นคงในทุกสภาพเส้นทาง เบรกคาร์บอนเซรามิกขนาดใหญ่ให้ความมั่นใจทุกครั้งที่หยุด ระบบความปลอดภัยเต็มรูปแบบตั้งแต่ Adaptive Cruise Control ระบบช่วยเลน ระบบ Night Vision ไปจนถึงระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่ทำงานแม่นยำแม้ในพื้นที่แคบ ในด้านความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Lamborghini Motorhome สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมโหมด อี วี ที่สามารถขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าล้วนได้ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ซึ่งเหมาะกับการขับในเมืองหรือพื้นที่ที่ไม่ต้องการปล่อยไอเสีย ขณะเดียวกันระบบไฮบริดยังช่วยให้การเดินทางไกลและมีประสิทธิภาพสูงสุด สุดท้ายคือเรื่องของราคา Lamborghini Motorhome สองพันยี่สิบหก เปิดตัวในยุโรปด้วยราคาเริ่มต้นที่ประมาณ สองจุดแปด ล้านดอลลาร์หรือราว ร้อย ล้านบาทไทย และเมื่อรวมออปชั่นพิเศษต่างๆ เช่นการตกแต่งภายในสั่งทำพิเศษ หรือระบบความบันเทิงขั้นสูงราคาสามารถพุ่งไปถึงเกือบ สี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐได้อย่างไม่ยากเย็น ถือว่าเป็นราคาที่สูงมากแต่สำหรับใครที่ต้องการทั้งความเร็ว ความหรูหราและความเป็นเอกลักษณ์แบบ Lamborghini ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า Lamborghini Motorhome สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงรถบ้านธรรมดาแต่เป็นการแสดงออกถึงวิสัยทัศน์ใหม่ของ Lamborghini ที่อยากให้ผู้ขับได้สัมผัสทั้งพลัง ความหรูหราและอิสระในการเดินทางในเวลาเดียวกัน มันคือซูเปอร์คาร์ที่กลายร่างเป็นบ้านบนล้อ และเป็นมอเตอร์โฮมที่เร็วแรงและหรูที่สุดในโลกตอนนี้ นี่คือทั้งหมดขององค์การรีวิวในวันนี้ หากคุณชื่นชอบความหรูหราที่มาพร้อมความแรง Lamborghini Motorhome สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่คุณกำลังมองหาแล้วพบกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้า ขอบคุณที่ติดตาม Motor Road Review แล้วเจอกันครับ